เรื่องราวในช่วงเวลาสุดท้ายของการจากไปของท่านรอซูลุลลอฮ์นั้นช่างน่าเศร้ามาก จนถึงกับทำให้น้ำตาไหล ก่อนอื่นขอเชิญชวนท่านมาช่วยให้ช่องนี้เติบโตต่อไปด้วยการกดติดตาม และแชร์วิดีโอนี้ หวังว่าจะเป็นการทำความดี อามาลยาริยะ เพราะได้ช่วยเผยแพร่เรื่องราวอิสลามแก่ประชาชาติอิสลามและโลก วันจันทร์ที่ สิบสอง เดือนโรบิอุลอาวาน ปีที่ สิบเอ็ด แห่งฮิจเราะห์ศักราช ซึ่งตรงกับวันเกิดของท่านรอซูลุลลอฮ์ อัลลอฮ์ทรงมีบัญชาต่อท่านญิบรีน ญิบรีน เจ้าจงลงไปรับที่รักของข้า มุฮัมมัด จงถอดวิญญาณของเขา แต่มีเงื่อนไขว่า จงถามเขาก่อน หากเขายินดีแล้ว เจ้าจึงทำหน้าที่ของเจ้า แต่หากเขายังไม่ยินดี จงชะลอหน้าที่ของเจ้า จนกว่าเขาจะยินดี จงเรียกมาลาอิกะฮ์อีกสามท่านมากับเจ้า มิกาอีน อิสราอีน อิสราฟีน มาลาอิกะฮ์ทั้งสี่ท่านได้ลงมาถึงฟ้าชั้นที่เจ็ด พวกเขายังคงเป็นสี่ท่าน เมื่อถึงฟ้าชั้นที่หนึ่ง ยิบรีนกล่าวว่า โอมาลาอิกะฮ์ผู้ถอดวิญญาณ ท่านลงไปสู่โลกนี้เพียงท่านเดียวเถิด ข้าไม่กล้าอยู่กับท่านและเห็นท่านถอดวิญญาณของมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาลาอิกะฮ์ผู้ถอดวิญญาณกล่าวว่า ยิบรีน ทำไมท่านถึงไม่อยากลงไปร่วมกับเราเล่า ตลอดมาท่านไม่ใช่หรือที่อยู่กับท่านรอซูลุลลอฮ์ ตลอดมาท่านไม่ใช่หรือที่ได้พบกับท่านรอซูลุลลอฮ์ เราไม่เคยพบกับท่านรอซูลุลลอฮ์เลย จงลงไปกับเราเถิด ยิบรีนกล่าวว่า ขออภัย ข้าไม่สามารถเห็นท่านถอนวิญญาณของท่านรอซูลุลลอฮ์ได้จริงๆ มาลาอิกะฮ์ทั้งสามท่านจึงลงมา มาลาอิกะฮ์เคาะประตูบ้านท่านรอซูลุลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ยารอซูลุลลอฮ์
ท่านนบีซึ่งอยู่ในบ้านตอบว่า วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ฟาติมะห์เปิดประตู แต่ไม่เห็นใครอยู่หน้าประตู ท่านรอซูลุลลอฮ์กล่าวว่า พวกเขาอยู่ข้างๆฉันแล้ว มาลาอิกะฮ์ผู้ถอดวิญญาณกล่าวว่า โอมุฮัมมัด วันนี้ฉันได้รับบัญชาจากอัลลอฮ์ให้มาถอดวิญญาณของท่าน ท่านเห็นว่าอย่างไร ท่านรอซูลุลลอฮ์ตอบว่า โอ้มาลาอิกะฮ์ผู้ถอดวิญญาณ นบีและรอซูลอาวุโส ยี่สิบสี่ ท่านของฉัน นบีและรอซูลผู้นำของฉัน ยี่สิบสี่ ท่าน หลังจากที่พวกเขาทำหน้าที่เสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้เข้าเฝ้าอัลลอฮ์ วันนี้ฉันพร้อมที่จะเข้าเฝ้า แต่ฉันเห็นว่ามันแปลกๆ แปลกอย่างไรหรือยารอซูลุลลอฮ์ ยิบรินหายไปไหน ทำไมไม่มีเขาอยู่กับพวกท่าน ยิบรินเพื่อนของฉันอยู่ไหน มาลาอิกะห์ผู้ถอดวิญญาณกล่าวว่า ยิบรีนรออยู่บนฟากฟ้า เขาไม่ได้ลงมาร่วมกับพวกเรา ท่านนบีจึงสั่งว่า พวกท่านจงไปเรียกเขาก่อน มีเรื่องสำคัญที่ฉันต้องการถามยิบริน
เรื่องสำคัญที่ข้าต้องการถามยิบรีน หลังจากนั้นข้าพร้อมที่จะไปเข้าเฝ้าอัลลอฮ์มาลาอิกะฮ์แห่งความตายจึงขึ้นไปยังชั้นฟ้าและกล่าวกับยิบรีนว่า โอ้ยิบรีน สหายของท่านกำลังตามหาท่าน ท่านจงลงมาพร้อมกับพวกเราเถิด ท่านนบีถามยิบรีนว่า โอ้ยิบรีน หากวันนี้ข้าต้องไปเข้าเฝ้าอัลลอฮ์โปรดนำข่าวดีมาให้ข้าด้วย โปรดให้ข้าได้ยินคำพูดอันไพเราะในหูของข้าด้วย แล้วยิบรีนก็กล่าวว่า โอ้มุฮัมมัด ข้าได้รับข่าวดีจากอัลลอฮ์ว่า มาลาอิกะฮ์ทั้งหมดต่างเข้าแถวรอรับดวงวิญญาณของท่าน โอ้มุฮัมมัด มีอะไรอีกไหมโอ้ยิบรีน โอ้มุฮัมมัด นบีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ท่าน ถูกห้ามมิให้เข้าสวรรค์ก่อนที่ท่านจะเข้า แม้ว่าท่านจะเป็นนบีคนสุดท้าย แต่อัลลอฮ์ทรงให้การรับประกันและรับรองว่า ห้าม โอ้มุฮัมมัด หากท่านมีบาปและความผิด อัลลอฮ์ได้ทรงอภัยบาปและความผิดของท่านแล้ว ท่านนบีกล่าวว่า อัลฮัมดุลิลลาห์ แต่โอยิบรีน นั่นคือตัวข้า ข้าไม่กังวลเรื่องตัวข้า สิ่งที่ข้ากังวลคือประชาชาติของข้า โอยิบรีน ประชาชาติของข้าจะเป็นอย่างไร หลังจากที่ข้าจากไป ซุบฮานัลลอฮ์ ท่านนบีไม่ได้กังวลเรื่องลูกหรือภรรยา สิ่งที่ท่านกังวลคือพวกเราประชาชาติของท่าน ยิบรีนจึงไปเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ หลังจากนั้นไม่นานก็กลับมาและกล่าวว่า โอ้มุฮัมมัด ข้าได้รับข่าวดีจากอัลลอฮ์ว่า ถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้อยู่ท่ามกลางพวกเขาแล้ว ตราบใดที่ประชาชาติของท่านยึดมั่นในอัลกุรอานและสุนนะห์ พวกเขาจะปลอดภัยในโลกนี้จนถึงโลกหน้า เมื่อได้ยินดังนี้ ท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ยิ้มและกล่าวว่า อัลฮัมดุลิลลาห์ มาลาอิกะฮ์แห่งความตาย เชิญปฏิบัติหน้าที่ของท่านเถิด มาลาอิกะฮ์แห่งความตายถอยหลัง มาลาอิกะฮ์จึงก้าวเข้ามาปฏิบัติหน้าที่และกล่าวว่า อ้อมุฮัมมัด ขออภัย ข้าไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้ แต่นี่คือคำสั่งจากอัลลอฮ์ แล้วท่านนบีก็กล่าวว่า จงปฏิบัติหน้าที่ของเจ้า ข้าก็พร้อมที่จะรับมันแล้ว วิญญาณของท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ค่อยๆออกไป เริ่มจากออกจากฝ่าเท้าของท่าน ท่านยิบรีนก็หันหน้าหนี ท่านนบีจึงกล่าวว่า โอ้ท่านยิบรีน เหตุใดท่านจึงหันหน้าหนี ท่านรังเกียจที่จะมองใบหน้าของข้าหรือ ยิบรีนกล่าวว่า โอ้มุฮัมมัด ขอสาบานด้วยอัลลอฮ์ ข้าไม่กล้าที่จะเห็นท่านเผชิญกับความเจ็บปวดจากการเสียชีวิต ท่านนบีจึงกล่าวว่า โอ้ยิบรีน พึงรู้ไว้เถิดว่า หากอัลลอฮ์ไม่ทรงรักข้า ความเจ็บปวดจากการเสียชีวิตนี้จะเจ็บปวดเพียงใด แต่ข้าขอวิงวอนต่ออัลลอฮ์ว่า โอ้อัลลอฮ์ โปรดอย่าให้ความเจ็บปวดจากการเสียชีวิตนี้เกิดขึ้นกับประชาชาติของข้าเลย โปรดแบกรับความเจ็บปวดจากการเสียชีวิตทั้งหมดนี้
ให้ตกอยู่แก่ข้าแต่เพียงผู้เดียว อย่าได้มอบมันให้กับประชาชาติของข้าเลย โอ้อัลลอฮ์ นี่คือความรักของท่านรอซูลุลลอฮ์ต่อพวกเรา วิญญาณค่อยๆขึ้นไปจนถึงลำคอ
และในวาระสุดท้ายที่ริมฝีปากของท่านได้เอื้อนเอ่ยออกมาคือ จงรักษาการละหมาดของพวกท่าน จงรักษาการละหมาดของพวกท่าน คำสั่งเสียที่สองที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ฝากไว้คือ จงรักษาผู้หญิงในหมู่พวกท่าน จงรักษาบรรดาเด็กหญิงของพวกท่าน จงรักษาบรรดาภรรยาของพวกท่าน และคำสุดท้ายที่ท่านกล่าว ท่านไม่ได้กล่าวถึงครอบครัวคนใดเลย สิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์กล่าวคืออะไร ประชาชาติของข้า ประชาชาติของข้า อุมมะตี อุมมะตี ท่านรอซูลุลลอฮ์จากไปอย่างไม่มีวันกลับ มีซอฮาบะห์คนหนึ่งที่ไม่ยอมรับความจริงนั้น คือท่านอุมัรอิบนุลคอตอบ ท่านอุมัรอิบนุลคอตอบโกรธมาก ท่านเคี่ยน ท่านชักดาบของท่านออกมา แล้วกล่าวว่าใครที่พูดว่ามุฮัมมัดสิ้นพระชนม์ ข้าจะตัดคอพวกเขา จากนั้นท่านอบูบะอัสซิดดีกก็ปรากฏตัวขึ้น ยืนอยู่หน้าบ้านของท่านรอซูลุลลอฮ์ แล้วกล่าวว่า
ใครที่บูชามุฮัมมัด แท้จริงมุฮัมมัดได้ไปเข้าเฝ้าพระผู้เป็นเจ้าของเขาแล้ว แต่ใครที่หันไปบูชาอัลลอฮ์
อัลลอฮ์จะไม่มีวันตาย อัลลอฮ์จะทรงดำรงอยู่ตลอดไป เมื่อได้ยินดังนี้ ร่างกายของท่านอุมัรก็อ่อนแรงลงทั้งหมด ล้มลงอย่างหมดแรง ไม่สามารถยืนได้ นั่นคือบรรดาซอฮาบะห์ที่รักท่านรอซูลุลลอฮ์ นี่คือเรื่องราวในช่วงวินาทีการสิ้นพระชนม์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ หวังว่าเรื่องราวนี้จะทำให้เราได้เรียนรู้ เพื่อเป็นผู้ที่ดีขึ้น เรามาร่วมกันกล่าวศอลาวาตให้มากแก่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเราจะได้รับความช่วยเหลือจากท่าน อามีน ยารับบัลอาลามีน โอ้พระผู้เป็นเจ้าแห่งสากลโลกจงตอบรับด้วยเถิด วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์